ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับหมอชิต 2แต่ว่าคือผมมีหม่องอยู่นะโอ้ย
นี่หุ่นใต้ต้นหุ่น เก่ามันเคยอยู่หุ่น
แอบรถเมล์ก่อน
ดี เย็นดี
แอบดีๆก่อน
กินข้าวก่อนแล้วเฮา
แอบดีๆก่อน
หาโมงครึ่งพอดีฮอด ไป โอเค ปลูกใต้ต้น โอ้ นี่คือหม่องสถิตเฮา
นี่
มาฮอดก่อนหมู่นี่สถิตก่อน
ไป โอเคแล้วมาหอดก่อนหมู่ก็ได้นอนก่อนหมู่10 โมงครับพอดี มาหอด10 โมงโดยประมาณ เออนี่ ขับรถยาวเลยมื้อนี้บ่ได้จอดกินข้าวเลย ย่านมัน ย่านคันมันแฮงสวยไปย่าน รถติดไปหน้าซั่นดิความหมาย
รถหลายพร้อมเนาะ
แต่ขนาดถึงมอเตอร์เวย์ทางด่วนยังก็ยังติดว่าซั่นนี่ เพื่อสิออกมาได้ คันแม่นรถโล่งๆน่ะห้วย มันฮอดแต่8 โมงพุ่นนี่เอาซื่อๆซะ บู๊ย บู๊ยบ่ได้ขาเพิ่นน่ะ โอ้ยไกลไป เฮียเบิ่นล่ะครูทั้งรถเนี่ย พระอาจารย์โดดหนีหมดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วจะเห่าทำไมมาก็ได้เนาะ โอ้ย ยุ่งคอฉันนี่ดิ เขาเจ้ามั่งอันนี้ไม่ตัวนี่ เหมือนมีความรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปในร้านค้าร้านคอย ร้านขาย โอ้ย โอ้ย ขับรถยิงยาวเลยพี่น้อง230 240ประมาณนี้ครับ ขับรถยาวผู้เดียวเลย สถานที่วันนี้ ลงมาไหม โอ้ยลืมหมวกไว้ที่แน่ๆไหม ท่านคุณลัง โอ้แดดแห้งครับ ดีดีนะ
ตายแดดกัน
เออ อ่อนแดดครับหาห่มก่อนดอก ก่อนที่หาหม้องนอนก็หาห่มซะก่อนดอกอันดับแรก ฮ้อนแล้วพี่น้อง โอ้ย เนี่ยหมอชิต 2เฮาสถานที่เก่าสถานที่เดิม เพิ่มเติมคือเหมือนจะเปลี่ยนแปลงกว่าเก่า มีหยัง โอ้ย ห่วย มันยังมีคนมาฮอดก่อนอยู่ตัวเนี่ย พอเห็นเป๋ไหม คือว่าสิเป็นรถครัว ยังอยู่กันน่ะ ว่าเป็นเจ้าของ MVP บ่แม่นตัวนี้ เป๋ลายแดงๆนี่มันรถ เป๋มีแต่เป๋อั่น สาวน้อยตัวเนี่ย คือผู้ใด ย่างไปเบิ่งกันน่ะ คือว่ามันเป๋คือกันซื่อๆ ผู้ใดคือสิ MVP กว่าต้าวเบิร์ด เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ บู๊ย โรเบิร์ตคักๆแม่นบ่วะ โอ้แม่นอีหลีอะ ท่านโรเบิร์ตอะจะมาจั่งใดเนี่ย
ผู้โดยสาร
ขี่โดยสารมาโอมาจากบ้านพุ่นแสดงว่าเมื่อวานบ่ได้ไปงานนำเขา โอมารับอยู่พี่โอ้ แต่พอเราพ่อใหญ่หลีว่าเจ้าขับรถเมื่อให้ โอ้ว่าอยู่ผู้ใดคือสิ MVP กว่าต้าวเบิร์ด ประเดี๋ยวแท้เพิ่นขี่รถบัสมาครับ ไอ้รถโดยสารมา เพราะว่า เราเมื่อบ้าน MVP อีกแล้ว โอ้ยเนี่ยพี่น้อง อ่อนซ้อนทัดขี่รถมาบัดใดก็มีแต่ขี่รถเข้ากันเข้าผิดทางคลิปใดคลิปนั้นเอารถ สถานที่ไหม จักรชีอ้อมไป <laughs> จักรชีอ้อมไปถ่ายยังดีแล้วครับหมอรับมาท่านมาหอดอยู่ จักรชีอ้อมไปถ่ายไปแล้ว แล้วตอนนี้ โอ้ย เอา ขับรถก็ขับเข้าผิดทาง มื้อใดก็มื้อนั้นเอาโลด หมู่เขาพาเข้าทางหนึ่ง เจ้าของก็ไปเข้าทางหนึ่ง เขาจะฮ้ายหัวกับบาดนี้ล่ะ ต้าวเบิร์ดเอ้ย ปานนั้นล่ะขับรถเขามาฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทย เบิ่งแล้วว่าเข้าก็เข้าผิดทาง เอา กะซ้ำ บ่ได้เห็น บ่เห็น บ่ เฮาบ่เห็น เฮาบ่ได้แนม <laughs> นิดนิดหน่อยนิดหน่อย พี่น้อง โอ้ย แดดไหม แดดคักครับ โอ้ บ่อยากลงมาจากรถแล้วเนี่ย เอา โอเค เสร็จแล้วพี่น้อง คลิปนี้ไว้กันเท่านี้ครับ กินข้าวกัน หิวข้าวแฮง บ่ได้กินข้าวแต่เช้าหมดครับ ฮอดประมาณ 10 โมง 10 โมงนิดๆ ครับ 10 โมง 10 โมง 5 นาที 10 โมง 10 นาที พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม